สวัสดีครับ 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 สวัสดีสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับ ห้าโมงแลงแล้วครับ นะครับ บ่มี บ่ได้ไปไสครับ ก็เลย ถ่ายน้องใหม่ให้ เอ่อ เอฟ ซี สุผู้สุคนเบิ่งครับ นับถอยหลังแล้วล่ะครับ ก็รอเวลา อุตส่าห์ท่ามาตั้ง ปีกว่าแล้วครับ ก็ อีกบ่ อีกบ่ฮอด สองเดือนหรอกครับ ประมาณสิ้น เอ่อ เดือนหน้านี่แหละครับ น้องใหม่คือสิคลอดแน่นอนล่ะครับ ตอนนี้ท้องก็ลงแรง ลงแรงแล้วครับ ลงต่ำลงเรื่อยๆ อาการย่างหยังก็ช้าลงแล้ว แสดงว่า หนักท้องเติบแล้วครับผม พอแล้วคุณเอ้ย มารอกันหน่อยฮะ นิ่ง สิกินหยัง มันหมดแล้วหมดแล้วนั่นล่ะ นี่ครับ เบิ่งท้องครับท้องใหญ่แห้งนะครับนี่ ต่ำลงแห้งเลยครับ ก็บ่ได้ให้กินหลายส่ำใดดอกครับกินพอดีพอดีครับแต่ว่าเพิ่นก็ ใกล้กำหนดคลอดแล้วก็ สิอ้วน ขึ้นกว่าเก่าหลายเติบอยู่ครับ ก็ขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีครับที่ได้ช่วยเหลือตลอดครับที่ช่วยเหลือ เอ่อ ต้นบักนัดครับ เอื้อยเราอยู่จังหวัดสุพรรณครับก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆครับ ขอบคุณขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอบคุณที่ช่วยเหลือสร้าง ช่วยเหลือน้องใหม่ครับ ช่วยเหลือต้นบักนัดครับขอบคุณหลายๆมื้อนี้ขอเว้าอีสานเนาะเว้าไทยก็ หลายคลิปแล้วขอเว้าอีสานแหน่เถอะครับ นางสิกินหยังนี่ฮะ พอ เอ๊ะ จักสิกินหยังเนาะคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่ เอ่อสงสารเอ็นดูน้องใหม่ครับขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสุผู้สุคนครับที่ช่วยเหลือน้องใหม่ มื้อนี้ก็ จักสิถ่ายหยังเนาะครับถ่ายหมด เอ่อแนวสิถ่ายแล้วก็เลย นี่ครับ ใกล้สิคลอดแล้วเหลือบ่ดนแล้วครับ นี่ครับขานะลูกขาออกมานี่นะน้อย จักว่าเล่นอีหยังเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับขอบคุณหลายๆครับจักสิเว้าหยังเนาะครับเว้า อิหยังก็บ่ฮู้เว้าคือเขาดอกครับเว้าบ่เป็น <laughs> เว้าจักสิเว้าหยังครับเอาส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆโอกาสไอ้เดี๋ยวสิถ่ายคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับขอบคุณสุผู้สุคนครับขอบคุณหลายๆขอให้มี ความสุขหลายๆครับสวัสดีครับ